สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ อันนี้เครื่องทาทาซูเปอร์เอทมินนะฮะตัวทาทาซูเปอร์เอทที่ยังไม่เป็นมิ้นนะฮะยังเป็นกึ่ง common rail เครื่อง 1.4 นะฮะ อันนี้ขายนะครับ ตามสภาพนี้เลย สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002 นะ ตามนี้เลย สำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะเป็นเครื่องทาทาซูเปอร์เอทนะฮะเครื่อง 1.4 นะฮะอันนี้ก็พร้อมใช้นะครับตรวจเช็คภายในเรียบร้อยครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 18,000 บาทเท่านั้นนะ ช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002